กระแสในโลกออนไลน์ช่วงนี้แทบจะร้อนระอุจนกลายเป็นประเด็นที่คนทั้งอาเซียนต้องหยุดสุคุ แอล โอ แอล มามอง เมื่อเสียงคอมเมนต์จากหลายประเทศเริ่มถาโถมเข้ามาจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่กว้างไกลลบว่าที่ใครคาดคิด จุดที่น่าสนใจไม่ใช่แค่ความแรงของคำพูด แต่คือความรู้สึกร่วมของผู้คนที่ผุดขึ้นพร้อมกันอย่างฉับพลันราวกับนัดหมายทั้งความไม่พอใจความผิดหวังและความคาดหวังที่ถูกทำลายทำให้ประเด็นนี้กลายเป็นเสมือนสัญลักษณ์ขององค์การระบายความอัดอั้นจากผู้คนหลากหลายชาติที่มองว่ามาตรฐานเรื่องสปิริตและน้ำใจนักกีฬาหรือแม้แต่ความจริงใจพื้นฐานถูกนำมาท้าทายอย่างถึงที่สุด ทันทีที่เหตุการณ์ต้นเรื่องถูกเผยแพร่ออกไปไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันเหตุการณ์ทางสังคมการตัดสินหรือปฏิกิริยาใดก็ตามที่จุดประกายดราม่าโซเชียลทั้งไทยเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียรวมถึงอีกหลายประเทศก็พร้อมใจกันเข้ามาแสดงท่าทีอย่างเข้มข้นเสียงคอมเมนต์ที่ผุดขึ้นจำนวนมากไม่ได้เกิดขึ้นแบบกระจัดกระจายแต่กลับไหลรวมเป็นทิศทางเดียวกันอย่างน่าทึ่งผู้คนจำนวนไม่น้อยรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้สะท้อนพฤติกรรมที่ขาดสปิริตขาดความจริงใจและขาดความเป็นมืออาชีพอย่างชัดเจนจนทำให้คำวิจารณ์ทวีความแรงขึ้นเรื่อยๆในพื้นที่โซเชียลที่มักจะเป็นสนามของความเห็นที่หลากหลายความไม่เห็นพ้องเป็นเรื่องปกติแต่ครั้งนี้สิ่งที่ดึงดูดความสนใจคือการที่เสียงวิจารณ์จำนวนมากกลับไปในทิศทางเดียวกันคล้ายว่าคนทั้งภูมิภาคเกิดอาการหมดความอดทนพร้อมกันการบอยคอตและแบนจึงถูกพูดถึงมากขึ้นเพราะผู้คนรู้สึกว่าถ้าไม่ส่งสัญญาณทางสังคมอย่างจริงจังเหตุการณ์ลักษณะนี้จะเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่มีใครรับผิดชอบ ความรู้สึกอัดอั้นสะสมของชาวเน็ตจำนวนมากเริ่มต้นจากความคาดหวังที่มีต่อการแข่งขันและความยุติธรรมในทุกระดับไม่ว่าจะเป็นกีฬาศิลปะหรือกิจกรรมร่วมกันใดๆที่ควรยึดหลักเฟร์เพลย์และความเท่าเทียมหลายคนมองว่าการขาดสปิริตเป็นสิ่งที่รับไม่ได้โดยเฉพาะเมื่อเกิดในเวทีที่ผู้คนทั้งภูมิภาคมองดูอยู่จึงทำให้คอมเมนต์จำนวนมากเต็มไปด้วยอารมณ์ผิดหวังและความไม่พอใจอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามแม้กระแสจะเข้มข้นผู้คนจำนวนมากก็ยังพยายามเตือนกันว่าแม้จะผิดหวังหรือโกรธเพียงใดก็ต้องไม่ปล่อยให้การวิจารณ์เลยเถิดไปสู่การดูหมิ่นหรือแบ่งแยกเพราะท้ายที่สุดแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากพฤติกรรมบางกลุ่มไม่ใช่ตัวแทนของคนทั้งประเทศนี่เป็นประเด็นที่หลายคนพยายามย้ำเพราะไม่ต้องการให้กระแสดราม่าลุกลามไปสู่ความเกลียดชังข้ามชาติอย่างที่เคยเกิดขึ้นในอดีตจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคอมเมนต์ถึงมีน้ำหนักของความผิดหวังมากกว่าความโกรธและการบอยคอตที่ถูกพูดถึงจำนวนมากก็เป็นไปในลักษณะขององค์การกดดันเชิงสังคมไม่ใช่การเลือกปฏิบัติ แต่แม้จะมีเสียงเตือนเช่นนั้นความจริงคือกระแสหลักในช่วงแรกถูกนำโดยอารมณ์กรุ่นๆของผู้คนจำนวนมากผู้ชมที่เห็นพฤติกรรมที่ขาดสปิริตหรือการตัดสินที่ดูไม่เป็นธรรมย่อมรู้สึกเหมือนถูกหักหลัง ความเชื่อใจในความโปร่งใสถูกสั่นคลอนอย่างหนักทำให้หลายคนไปไกลถึงขั้นประกาศไม่ขอสนับสนุนอีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นการไม่ติดตามไม่แชร์ไม่เข้าร่วมหรือไม่ให้ความสนใจใดๆอีกในอนาคตการบอยคอตในยุคโซเชียลไม่ใช่แค่การไม่ซื้อสินค้าแบบในอดีตอีกต่อไปแต่เป็นการปิดพื้นที่ทางความสนใจให้เงียบสนิทจนเกิดผลทางสังคมได้มากกว่าที่คิด คำว่าเผยธาตุแท้กลายเป็นวลีที่ถูกนำมาพูดถึงบ่อยครั้งเพราะผู้คนจำนวนหนึ่งรู้สึกว่าการกระทำในครั้งนี้สะท้อนคุณลักษณะบางอย่างที่ถูกปิดบังไว้ก่อนหน้านี้ และเมื่อมันปรากฏออกมาให้เห็นอย่างเด่นชัด ยิ่งทำให้ความผิดหวังพุ่งขึ้นไปอีกระดับ เมื่อผู้คนรู้สึกว่าความคาดหวังที่ถูกสร้างไว้ถูกทำลายลงในพริบตา ความไม่พอใจและเสียงวิจารณ์จึงขยายตัวอย่างรวดเร็ว แม้ผู้วิจารณ์จำนวนมากจะเข้าใจว่าทุกประเทศทุกสังคมมีทั้งคนดีและคนไม่ดีแต่เหตุการณ์แบบนี้มักจะสร้างภาพจำที่ไม่อาจลบได้ง่ายนัก กระแสคอมเมนต์ที่แพร่กระจายไม่ใช่แค่การด่าทอหรือประชดประชันเท่านั้น แต่ยังประกอบด้วยการวิเคราะห์การย้อนเหตุการณ์เก่าการนำหลักฐานต่างๆมาเชื่อมโยงรวมถึงการเรียกร้องให้มีการทบทวนมาตรฐานในการแข่งขัน การตัดสินหรือการจัดกิจกรรมในอนาคตบางคอมเมนต์เขียนอย่างละเอียดจนเหมือนบทความย่อยในขณะที่บางคอมเมนต์เป็นเพียงคำสั้นๆแต่มีน้ำหนักมากพอที่จะสะท้อนความรู้สึกของผู้คนหลายหมื่นคน ช่วงเวลาหนึ่งโซเชียลทั้งภูมิภาคเหมือนกลายเป็นโต๊ะกลมขนาดยักษ์ที่ทุกคนต่างร่วมกันวิจารณ์เหตุการณ์เดียวกันอย่างพร้อมเพรียง ความไม่พอใจจึงไม่ได้มาจากประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่กลายเป็นความรู้สึกของชาวอาเซียน ในภาพรวมนี่คือสิ่งที่ทำให้กระแสครั้งนี้ทรงพลังและทำให้ประเด็นการบอยคอตถูกหยิบยกขึ้นมาพูดอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่การระบายอารมณ์ชั่วคราวแบบที่มักเกิดในโลกออนไลน์ เมื่อกระแสเริ่มรุนแรงมากขึ้นหลายฝ่ายออกมาเตือนว่าการวิจารณ์นั้นควรทำอย่างมีสติและเพียงพอ เพื่อไม่ให้กลายเป็นการบั่นทอนความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนในภูมิภาคเดียวกัน เพราะในความเป็นจริงแล้วเราทุกประเทศยังต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันไม่ว่าจะในด้านเศรษฐกิจสังคมหรือวัฒนธรรมการแข่งขันและกิจกรรมร่วมต่างๆเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก กระแสโซเชียลที่ร้อนแรงอาจสะท้อนความจริงใจของประชาชน แต่ก็ต้องระมัดระวังไม่ให้ความโกรธชั่ววูบทำลายสิ่งที่สร้างร่วมกันมานาน แต่ถึงกระนั้นผู้คนจำนวนไม่น้อยยังคงยืนยันว่าการแสดงออกของพวกเขาในครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อทำลายความสัมพันธ์ใดๆแต่เป็นเพื่อเรียกร้องมาตรฐานที่ดีกว่า เป็นการส่งสัญญาณว่าความไม่เท่าเทียม ความไม่ซื่อสัตย์หรือการขาดสปิริตจะไม่ถูกยอมรับง่ายๆเหมือนในอดีตโลกทุกวันนี้โปร่งใสกว่าที่เคย ทุกคนมีกล้องมีโซเชียลและมีเวทีให้แสดงความคิดเห็นเมื่อสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นคนธรรมดาก็มีพลังในการทำให้เรื่องนั้นถูกเผยแพร่ออกไปอย่างรวดเร็วและกว้างขวาง กระแสดราม่าในครั้งนี้จึงมีความหมายมากกว่าแค่ความโกรธหรือการประชด มันคือภาพสะท้อนของประชาคมออนไลน์ เมื่อความอดทนถูกผลักไปถึงจุดที่จำเป็นต้องลุกขึ้นส่งเสียง สิ่งที่ตามมาคือการตระหนักว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหน ผู้คนก็ให้ความสำคัญกับความยุติธรรม ความโปร่งใสและความจริงใจเหมือนกันทั้งหมด ไม่มีใครอยากเห็นการเอาเปรียบไม่มีใครชอบความไม่แฟร์และไม่มีใครอยากให้ภาพลักษณ์ของภูมิภาคถูกมองในทางลบเพราะพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของบางคน สุดท้ายแล้วกระแสคอมเมนต์ที่ถาโถมไม่ใช่เพียงการระบายอารมณ์ แต่เป็นบทเรียนสำคัญที่สะท้อนพลังของสังคมยุคใหม่ ที่ผู้คนไม่ยอมปล่อยผ่านสิ่งที่รู้สึกว่าไม่ถูกต้องอีกต่อไป การบอยคอตที่ถูกพูดถึงไม่ใช่การกีดกัน แต่เป็นการกดดันเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น และเป็นสัญญาณว่าชาวอาเซียนพร้อมจะร่วมกันยืนหยัดเพื่อมาตรฐานที่เป็นธรรม ยุติธรรมและซื่อสัตย์มากกว่าเดิม